ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมามีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง ครับมื้อวันที่1เนาะพี่น้องเนาะ1ตุลาคม68ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง876 978ครับเลขล่างก็ออก77นะพี่น้อง ครับ87 78หัวไทยพี่น้อง ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้องไอ้ปู่เพิ่นแยกบนแยกล่างมาพี่น้อง นี่นะครับ ไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ1ตุลาคม2568รัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษ บนวิ่ง7กะมา7เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ73 77 87 07ครับปูนไปเน้นที่73ที่จริงได้เรียกเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง บนนะครับ แต่ว่าบนล่างมันนี่9กับ2บ่มาจักตัวนะพี่น้อง ครับอยู่น้ำกันนี่เบิด87 78 77นะพี่น้อง ครับ แต่ว่างวดนี้ปูให้มาพี่น้อง บนล่างเลยนะครับ บ่แยก นะครับเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดที่ผ่านมาเป็นจังซี่แหละพี่น้อง ก็น่าสิมีผู้โชคมันอยู่นะพี่น้องเนาะ87ของปู เลข4หางนะครับ บนล่างก็สิโชคมันกันอยู่77กับเขาเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก ปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปู่เขียนมาว่าล่างเริ่มเขียนบนมาบนล่างเลยพี่น้อง ครับบนล่างวิ่ง 4 กับ 2นะครับ ครับ4กับ2เน้นที่4นะครับ40 41 47นะครับ
อันนี้ที่
45
เดี๋ยวจะมา
46 49นะครับ ครับส่วนปู่เน้นให้ได้พี่น้อง 41 46นะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้อง ปูว่า กับ กลับตัวด้วยปูว่า ครับเลข3ตัวบ่มีบ่ให้นะพี่น้องเนาะปูนบ่ให้มานะครับ ครับ16ตุลาคม2568ได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่ง4กับ2เน้นที่4ครับ40 41 47 45 46 49เน้น41 46นะครับ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ16ตุลาคม68รัฐบาลไทย ล่าง บนล่างนะพี่น้องวิ่งรูด4กับ2เน้นที่4 40 41 47 45 46 49ครับเน้น41 46พี่น้องกลับตัวด้วย ปู่ศรีสะเกษ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทาง รัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าก็ให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอ ให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆแห้งๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม